สวัสดีครับ คนรักเบียร์ วันนี้เราจะมาชิมเบียร์ ที่เป็นระดับมีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ ชื่อว่าเบียร์ชิเมน้ำเงินนะฮะ ชิเมน้ำเงินเนี่ยก็คือเป็นเบียร์ทราปิสนะครับ ตัวที่สองเราเป็นเบียร์เบลเยียม ตัวนี้นะฮะสีน้ำเงินเนี่ยมีชื่อเรียก ชื่อเล่นว่า Grand Reserve นะครับ ก็คือว่า เอ่อมันมีอายุการเก็บรักษานานมาก ตามที่ผมพอจะรู้มาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าภายใต้อุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยเก็บได้ถึง สิบห้า ปีเลยนะฮะ แต่ได้ถึงขนาดนั้นจริงๆไหมก็ต้องไปลองทดลองกันดูดูนะครับ ก็คือเพื่อนๆก็ลองซื้อตั้งแต่วันนี้แล้วเก็บไว้อีก สิบห้า ปีค่อยเปิดมาดื่มฮะ แต่ต้องภายใต้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ตัวนี้มีดีกรี เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แอลกอฮอล์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเรียกได้ว่ากินไปขวดหนึ่ง สามร้อยสามสิบ ซี แอล นี่ก็คืออยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ หาซื้อได้ในไทยนะฮะ ที่ มีจำหน่ายอยู่นะฮะตัวนี้ เพราะว่านี่ก็คือมีสแตมป์ถูกขวดนะครับ พอดีแก้วที่เราหาได้วันนี้จะเป็นแก้วแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า สีของมันเนี่ยเป็นยังไง สีของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะ สีน้ำตาลไหม้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ฟองมันเนี่ย จะเป็นสี ขาว อมน้ำตาลหน่อยนะฮะ ฟองละเอียดนะฮะ สวยใสใช้ได้เลยนะครับ เรามาชมมา ดมกลิ่นกันนะครับ มันมีกลิ่นเปรี้ยวของผลไม้ลักษณะเหมือนกลิ่นเปรี้ยวของ เอ่อ ลูก ลูกพลับ เอ๊ะ เหมือน เหมือนกลิ่นเปรี้ยวของ ผลไม้อะไรสักอย่างฮะ เดี๋ยวผมยังนึกชื่อไม่ออก เดี๋ยวเรามาลองชิมชิมกันเลยดีกว่าครับ รสชาติก็ออกมันนะฮะ ขมนิดๆ คล้ายๆกาแฟครับ มันฮะ อร่อย แล้วก็ มีกลิ่น เหมือนกาแฟ เหมือนกาแฟมากเลยฮะ อ๋อ อ๋อ กลิ่นมันเหมือน ลูก ลูกพรุนนะฮะ กลิ่นเหมือนเหมือนลูกพรุนนะฮะ ออกเปรี้ยวๆเหมือนลูกพรุนปนกับกลิ่นเหมือน กาแฟคั่วนะครับ มีรสมันครับ แล้วก็ เข้มข้นแล้วก็หอมมันทีเดียวครับ ถ้าเกิดท่านใดคิดว่าอยากจะลองเบียร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ อย่ารอช้าครับ มีหาชิมได้ในไทยครับ ชน